สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Daisho Survival of Samurai เกมมือถือเอาชีวิตรอดในธีมของญี่ปุ่นนั่นเองนะผู้ชมครับ เกมนี้มีภาษาไทยด้วย แต่ยังไม่เปิดให้บริการในโซนประเทศไทยนะครับ ภาษาไทยมาแล้ว แต่เขายังไม่เปิดนั่นเองนะผู้ชมครับ ใน store ไทยเออ เอาเข้าไปเนาะ ตัวเกมจะเป็นมุมมองด้านบนนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นเนื้อเรื่องของตัวเกมนั่นเองนะครับนี่ต่อสู้เข้าไปครับ อ่า เก็บกล่องกันปึ๊บ เอาของออกมาให้หมดเลย นี่ครับได้อาวุธแล้วนะครับ เราไปลุยกันแบบ รวดเร็วเลยนะ วิ่งไปครับแบบรวดเร็วครับ หวดโบบาโบบาเข้าไปครับ นี่นี่นี่ นี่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  ก่อนเราจะมีอาณาจักรของเราเนี่ยเราต้องบวกกับเขาก่อน นี่ครับเรียบร้อยนะ นี่เขาก็จะแนะนำตัวระบบเพิ่มเติมนะครับ เรามาตรงนี้กันก่อน นี่ครับไอเทมมาแล้ว ทำลายมัน ทำลายมัน นี่ครับ อือหือ วิ่งไปครับ นี่ นี่ หวดไปครับ หวดไปครับ ไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ นี่ ภาษาไทยมานะ บทสนทนาภาษาไทยอะไรแบบเนี้ย อ่าทำได้ดีประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะ อาจจะมีแบบสลับแปลกๆบ้าง แต่ถือว่าทำได้โอเค แต่ผมไม่เข้าใจทำไมเกมมีภาษาไทยแล้วยังไม่เปิดให้บริการในสโตร์ประเทศไทย นั่นน่ะสิ โอเค เราไปลุยกันต่อครับ ทำการซ่อมนะครับ ก็คือไปหาในส่วนของตัววัสดุเพิ่มเติมมาเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของพวกหิน อ่ะ เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะทำการสร้างในส่วนของตัวทรัพยากร แล้วก็ทำการคราฟของนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ก่อน โอเค ค่อยๆจัดการพื้นที่ไปเนาะ ตามที่เขาบอกเลย นี่ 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 ตัดไปครับ ตัดไป ตัดไป easy จัดเลย เรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับ คุย เอ็น พี ซี เนาะ โอ้โห ทำไมมัน ให้เราไปไกลจัง ต้องไปไหมเนี่ย โอเค วิ่งไปครับ โอ้ my god ทำไมมันบังคับแล้วมันหลุดๆนะ อันนี้น่าจะออกมาสู่โลกภายนอกนะครับ โลกภายนอกมันก็ตัดฉากมาเลยนะผู้ชมครับ มันไม่ได้โหลดฉากเหมือนพวก Last Day on Earth นะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะแค่ตอนนี้หรือเปล่า เดี๋ยวพอเราได้พวกบ้านได้ตัวทรัพยากรเพิ่มเติมอื่นๆน่ะ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ไปหาน้ำมา น้ำอยู่ไหนเอ่ย มีเกวียนขวางอยู่ เราต้องหาล้อมา โอเคครับมีทางขึ้นมาตรงนี้ด้วยเนาะ นี่ไง อ๋อมีล้อเกวียนอยู่ข้างบนนะผู้ชมครับตอนแรกก็วิ่งหาไปเถอะนะครับ หากันให้ตายนะ โอเค เขาล้อเกวียนไว้ข้างบนเอง โอเค เราได้ล้อเกวียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเอาล้อเกวียนไปใส่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ อ่ะ ทำการซ่อม เพื่อที่จะมาที่บ่อน้ำได้ โอเค เอางี้เลยเหรอ อ่ะ ได้ครบยังเนี่ย เต็มแล้วนะครับแล้วก็เอาน้ำไปดับไฟ <laughs> เข็นอะไรวะเนี่ยแบบแบบอ่าแบบบลูทูธใช่ไหม เข็นแบบบลูทูธนะ โอเคไฟสงบแล้วนะครับสามารถทำลายได้ละทีนี้เราก็สามารถช่วยเหลือได้แล้ว โอเคเรียบร้อยนะครับ โอ้โหมีข้างหน้ามีแบบทางที่ไม่สามารถไปได้ นะเราต้องกลับก่อนเนาะเขาให้เรามาแค่นี้นะครับทีนี้ให้เรากลับฐานทัพของเรา นี่เรามาดูกันว่าตอนนี้เราจะได้เริ่มสร้างในส่วนของตัวทรัพยากรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ มาที่โต๊ะคราฟเลยนะครับทำการคราฟในส่วนของตัวกางเกง อ่ะรับของ นี่ครับ ทำการซ่อมก่อนเราคราฟไปแล้วเราก็ซ่อมเอ้ยไม่ใช่เราซ่อมดิเราคราฟไปถูกแล้ว โอเคหลังจากนั้นนะครับมาซ่อมตรงนี้ นี่ นี่เรียบร้อยครับ มันจะค่อยๆเปิดตัวพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ เราวิ่งไปเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีอะไร เอ็น พี ซี พ่อค้าเหรอ อ๋อ อันนี้ เอ็น พี ซี ต่างๆนะครับเดี๋ยวก็สามารถทำฟงทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์อะไรเพิ่มเติมได้นะครับแต่ตัวนี้โหลดฉากมันค่อนข้างแบบเสียเวลานิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้นานมากนะ เรามาตรงนี้นะครับทำลายสิ่งกีดขวาง เรียบร้อยครับแล้วก็ไป นี่ บวกกันยับยับครับบวกกันยับยับบวกกันยับยับ ทีนี้เราจะเดินทางข้ามจังหวัดแล้วท่านผู้ชมครับ นี่ มาครับ มาคุยกับเขาก่อน เขาจะให้เราเข้าหรือเปล่า ให้กลับอีกนะครับไปพบพ่อค้านะคือตัว quest นี่ทำให้เราเล่นเกมเนี้ยค่อนข้างสะดวกยิ่งขึ้นนะครับนะ เพราะว่าปกติมันก็เป็นภาษาอังกฤษนะนี่เข้ามาเป็นภาษาไทยเลยนะผมตั้งมือถือเป็นภาษาไทยยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับเกมไม่ได้เปิดใน store ไทยด้วยนะยังไม่ได้เปิด <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค ขาดในส่วนของตัวทรัพยากรนะครับ ตัดไม้เพิ่มเติมก่อน อ่า มีไม้ให้ตัดไหมเนี่ย อ่าฮะ โอเค เราน่าจะได้ทรัพยากรเพียงพอในการซ่อมตรงนี้เพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็ซ่อมเลย เราสามารถสกิปข้ามได้เลยนะ ไม่ต้องรอเวลานะครับ ก็คือซ่อมไปเลย เวลาที่เลเวลเราอัพแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะปลดล็อกในส่วนของตัวไอเทมต่างๆเพิ่มเติม โอเค มาตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ทีนี้เราเดี๋ยวจะได้สร้างพวกสิ่งปลูกสร้างต่างๆแล้วนะครับ นี่ อ่ะ ยังไม่หมดอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เยอะไปไหน โอเคครับ เราต้องเคลียร์พื้นที่เยอะๆเลย มันจะให้เคลียร์ไปกี่อันเนี่ย โอเค วิ่งกลับมาก่อน วิ่งไป โอ้โห อ้อมไปอ้อมมานะ นี่ไง เราจะได้สร้างพวกสิ่งของได้ เฮ้ย มันยังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ย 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 อันนี้อันสุดท้ายแล้วมั้งผมว่า นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะสามารถสร้างพวกสิ่งก่อสร้างต่างๆได้นั่นเองท่านผู้ชมครับ ค่อยๆเล่นไปเนาะ อ่า ทีนี้นะครับ มีระบบพรสวรรค์ด้วยนะ สำหรับเกมนี้ก็เกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวทรัพยากร อ่า การเอาชีวิตรอดต่างๆ ตัวนี้อ่านดูได้นะครับ มันเป็น status ภาษาไทยแล้วนะครับ หรือว่านักรบเนาะ นี่ครับ status ภาษาไทย เอาเป็นว่าใครสนใจแนวชีวิตรอดและไม่ติดเรื่องมุมมองแบบนี้ ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ